ได้น้ำเปล่าได้นะคะ เชิญค่ะ ค่ะ อยากนั่งเก้าอี้ตัวไหนเชิญเลย ตุ๊กกระเป๋ามุคุรุมิเอาลาบูบูก็มา แล้วคนนี้อะไรเนี่ย โอ้ยนอนไม่ได้แต่ให้ Ukulele นอนได้ โดเรมีซอลลาเมเม่อยากจะกดโน้ตอะไร ชาลีลองกดโน้ตหน่อยครับผม คุณชาลีเราให้กดโน้ต ไม่ใช่กดโน้ตเพลงนี้เลยโดเรมีไม่ใช่หนูมาลีขอแต่งใหม่หนึ่งอันอะไรก็ได้ คิดเองเลยมา โดเรมีเลโด อันนี้ตาลองเล่นค่ะ
อะไรนะ
เล มี เลเล เลเล โอ้ท่อนต่อมาร้องยังไงนะ เจ้าแมว
ชื่อปลาทู
ชื่อปะทูอุ้ยต่อมา เจ้าแมวชื่อ
ปากหม้อ
โอ้โห พูดแล้วหิวเลยชื่อปักหม้อ นะ มาแล้ว one two three four เมียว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 พร้อมกันเมียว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  เจ้าแมวชื่ออะไร เจ้าแมวชื่อปลาทู เจ้า แมวชื่อปากหม้อ พวกมันชอบปีนป่าย โอ้โห ดนตรีนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะ คิดได้ยังไงปากหม้อ
เย้เย้เย้เด็กๆเก่งมาก ๆ เลย เวิร์กช็อปวันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับ Happy Melody ให้ตัวโน้ตออกเดินทาง เพียงจับตัวโน้ตง่ายๆ มาเรียงร้อยเป็นทำนอง และให้เด็กๆช่วยกันสร้างคำร้องตามจินตนาการ เพลงธรรมดาที่สุดแสนจะน่ารักจึงเกิดขึ้น ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่มาสนุกด้วยกัน ใครอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ inbox มาคุยกันนะ หรือจะกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาสมัครได้เลย Thank you for watching.